นี่เห็นไหมครับ นี่แหละนะครับ เมื่อก่อนใช้วิทน้ำนะครับ ออกจากไร่นาครับ ถ้าจะสังเกตได้ท่านจะเห็นว่า ทุ่งตรงนี้นะครับ จะเป็นทุ่งที่รับน้ำนะครับ ทุ่งสมัยโบราณทุ่งรับน้ำของชาวซานต้านะครับ ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับกังหันตรงนี้เมื่อก่อนใช้วิทน้ำ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้วิทน้ำแล้วฮะ ใช้โชว์ให้นักท่องเที่ยวดูใช้วิทเอาเงินเข้าพื้นที่แล้ว ประเทศไทยถ้าว่างๆก็สร้าง story อย่างนี้ขึ้นมาสักอย่างก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ว่า น่าจะเป็น สิ่งที่ดึงดูดเงินตราเข้าประเทศได้ไม่น้อยนะครับคือทำแค่นี้ครับนี่ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับแบรนด์ระดับประเทศระดับโลกไปแล้ว นะครับหมู่บ้านทุ่งกังหัน ลม ซานต้า โอเคนะครับ